สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็ไปอยู่กับเกม Elden Ring กับการต่อสู้ Last Boss ราดากอนแห่งบัญญัติทองกับอสูรแห่งเอลเดนเทพเจ้าที่แท้จริง ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าคุณจะมาหาคนดูแบบโอ้คนเทพตบบอสแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะสู้บอสกันแบบลำบากลำบนทุลักทุเล เรามาดูกันที่ของสวมใส่กันดีกว่า มีดสั้นคู่ ผมเล่นสายชำนาญนะ ชุดเกราะก็เป็นชุดเกราะที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดในเกม ยกเว้นหมวกนะ ผมอยากให้เห็นหน้าตัวละคร แล้วก็ชุดเกราะใน Elden Ring เนี่ยเขาก็ออกแบบแบบกวนตีนนะครับ แบบว่าชุดเกราะที่มีพลังป้องกันสูงเนี่ยจะมีรูปร่างแบบน่าเกลียดทุเรศทุลัง ไม่เป็นชุดเกราะมีตะปุ่มตะป่ำก็เป็นชุดเกราะท้องโย แต่สำหรับผมเพื่อชัยชนะแล้ว นั่นไม่ใช่ปัญหา ต่อไปเครื่องราง Golden Scarab เพิ่มเงิน โล่มังกรลดความเสียหายกายภาพ 20%เครื่องรางการเวท การเวทมนต์ต่างๆ 9%และเครื่องรางเพิ่มพลังโจมตีเมื่อโจมตีอย่างต่อเนื่อง ขวดยา ยาแดง 13 ขวด เพราะเราใส่กล้ามเนื้อ ยา buff ก็เป็นเพิ่มชำนาญกับอึดขึ้น ตีนไก่ทอง เพิ่มเงินชั่วคราว เอาไว้ใช้ตอนหลังสู้บอสจบ เราจะได้รวย เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย เฮ้ย โอเค ก่อนอื่นก็ต้องกินยาและ buff กินแล้วมีพลัง มี buff รุงรัง เห็ดแช่เย็น โอ้โหนั่นมันแสงอะไรอะแสบตา อย่างนี้มันต้อง รับชมในที่ที่มีแสงสว่างที่เพียงพอ เพื่อสุขภาพสายตาของคุณนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องตีฟรี ตีฟรี ปล่อยให้มันเท่ไป ปล่อยให้มันยืนรอไป ตีฟรีหลบได้ หลบได้ ตีฟรี ตีฟรี ไม่แล้ว ไม่ โอเค อุ๊ย stamina หมด ใจเย็นใจเย็นมันกระทืบมาเอ้ยโอ้ไม่เป็นไรลดแค่นิดเดียว แต่ว่าไม่มีครั้งที่สองหรอก แก มันจะเกิดมันมีครั้งที่สาม <laughs> บ้าไปแล้ว ถ้าโดนนี่ก็กากเกินไปแล้ว หลบถือเต็มเต็มไม่เคยจะหลบอะไรได้ โดนทุกดอก พอกันทีใจเย็นเราต้องใจเย็นซอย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 ใจเย็นหลบสับให้มันละเอียดสับให้มันชิ้นๆเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้ เฮ้ยไม่โดน จะกลางแล้วมันจะกลางตายแน่ๆตายแน่ๆไม่ดื่มยาตรงหน้าเนี่ยแต่บนปัญญาดื่ม ไม่โดนไม่โดนซอยซอยจะตายแล้วซอยซอยเร็วกว่านี้เร็วจือไม่โดนโอ้โอ้โอ้ ทำไมใช้ค้อนถึงแทงได้วะไม่เป็นไรดื่มหน้าดื่มต่อหน้าวัทยาดื่มไม่มันจะจับแล้วมันจะจับแล้วกลิ้ง เยี่ยมแทงตูดแทงไม่ฟันเร็วฟันเยี่ยม ไปเนี่ยเร็วๆบัฟ บัฟดื่มยาให้เรียบร้อยเตรียมตัวสู้ในเฟสถัดไป ไหน ไหนขสบขสีไม่ต้องดูตัวเห็นมาเป็นร้อยรอบแล้วก็ต้องตีฟรีสับมันก็แค่ตัวใหญ่ขึ้นยังไงมันก็ต้องโดนซอยเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ดี ไม่โดน ตีฟรีซอยหลังซอย ฟู่ไปไหนละ แก กลับมานี่นะ ดูสิมันจะทำอะไรมันทำอะไรมันจะทำอ้อท่านี้ต้องวิ่งหนีออกจากวงกลมอย่าหันหลังกลับไปมองอยู่ตรงหน้า เกอว่าชื่อปีชีวิตล้มเฮือเร็วมันจะบึมแล้วหลบได้ครับผม ไหน แกอู้แทงไม่โดน ได้เวลาซอยซับ โอ้ไปไหนแล้ว ทำไมมันชอบหนีจังเลย แกกลัวมีดสั้นอู้อ้า อู้ อู้โอ้ท่านี้โคตรแรงนะครับโดน2ทีนี่ไปสวรรค์ได้เลยขนาดใส่บัฟตัวแข็งขนาดนี้ยังตายเลยอะท่าเมื่อกี้อันตรายจริงๆมันโกงแล้วมันโกงแล้วมันโกงตุดแล้วมันทำอะไรอ้อยิงบีมนี่อย่าอยู่ที่เดิมโอ้อะ มันทำอะไรมันทำอะไรมองไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยโว้ยตัวใหญ่เกินโอเค อะไรกัน ที่ต่อยไม่สะใจเลยไม่ใช่ฟันฟัน เยี่ยม โอ้โห ไม่ไปไหนแล้ว คือมันชอบหนีไม่ฟันเยี่ยมเมื่อกี้หลบไม่พ้นนะแต่ว่าอยู่ใกล้เกินไปมันก็เลยฟันไม่โดน โชคดีไปครับ ได้เวลาฟันต่อไม่มันจะจิ้มพื้นแล้วมันจะจิ้มพื้น โอ้หนูเกลียดท่านี้ค่ะไม่อย่าตามมาไม่อย่าโอ้เฮือ อย่าตามมาไม่เมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ยออกไปอย่ามาตามติดโอ้ไม่อะไรบึ้มบัมบึ้มบึ้มแน่บึ้มมือโอ้โห ถ้าไม่อึดไม่แข็งเมื่อกี้นี่น่าจะตายไปแล้วโอ้ว้าว หลบได้ตอนนี้แหละไม่โดนเต็มเต็มไม่โดนเหมือนกันไม่มีใครโดน ฉันนี่แหละโดนโดนตาโดนใจ ท่านี้ไม่เคยเห็นเลยแต่มันไม่ค่อยได้ใช้บ่อย ทำอะไรไม่ทำอะไรกระดิ่งหมุนตัวฟันเฮือมันจะมีฟันต่อเนื่องอีกชิ้นเหรอ โอเคอยู่ใกล้แล้วมันฟันไม่โดนตรงหน้าวันทยาดื่มฟันต่อไปฟันต่อเนื่อง ไม่แกทำอะไรทำอะไรหนีอีกแล้ว แกมันอีลูกช่างหนี ไหนไหนทำอะไรทำอะไรฟันอีก เอ็งจะหนีไปไหนฮะกลับมาดิ อีกแล้ว มันจะระเบิดพื้นแล้ววิ่งออกนอกวงกลมถึงเวลาใช้ความรู้คณิตศาสตร์วงกลมใช่ไหมถ้าเป็นเส้นรอบวงก็ต้องมา2 พาย r ไม่โอเคถ้าเป็นพื้นที่ก็ต้องพาย r กำลังสองไม่โดนไม่ โดนไม่เย้ไกลนึง เฮือความรู้คณิตศาสตร์ไม่ได้ช่วยอะไรตอนนี้เลยคลื่นดาบอีกแล้วไม่อู้เย่ อู้ โอ้หลบก่อนด้วยแต่เมื่อกี้ใกล้ไปมันก็เลยฟันไม่โดนโชคดีอีกแล้วที่ตอนนี้เราชนะเพราะว่าใช้โชคเหรอ ยังไม่ชนะสักหน่อยใจเย็นๆ แทงไม่แทงด้วย แก ต้องสับเป็นชิ้นๆสับให้เป็นหมูบะช่อสับให้เป็นเนื้อคอขุน เนื้อคอขุนเขาไม่สับกันหน่อยเขากินเป็นชิ้นเอาอีกแล้วท่าเดิม Stupid asshole ไม่หลบไม่หลบมันแล้วสับมันแล้วมันจะตายแล้วสับเป็นชิ้นนะ โอ้ กินไก่เพื่อเพิ่มเงิน โอ้ God เซนข้า God ข้าเทพเจ้าอย่างนั้นเหรอไม่ใช่ข้าสิเขาเรียกว่าสังหาร โอ้ ในที่สุด เราก็ชนะกันได้ ว้าวแถมได้ rune ถึง 780,000 rune เพราะเรา buff เงินอย่างเดียว ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีทุกท่าน